สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนมะม่วงด้วย ก็มะม่วงลูกแรกมันก็ออกไปแล้วครับ ลูกที่สองกำลังจะออกครับ เดี๋ยวพาชมสวนมะม่วงด้วย ดูว่ามะม่วงลูกไหนสุกบ้าง ลูกไหนสุกบ้าง จะได้เอามา เอาไปกินนะ สุกบ้างเด้อ มะม่วง มันเน่า ลูกไหนสุกบ้าง เริ่มสุกแล้ว ลูกนี้ก็สุกแล้ว สุกแล้วเอามา สุกก็เอาไปกิน เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไว้ก็เสียๆ หายๆ นะ ไว้ก็ไม่มีใครกิน ชมสวนมะม่วงเด้อทุกคน มะม่วง มะม่วง มะม่วงสุก เก็บมะม่วงกินกันนะครับผม มะม่วง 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 ทุกคนรับชมได้นะครับผม ชมดี กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับผม ชีวิตคนเรามันแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกันนะ ชีวิตคนเรา ชีวิตแตกต่างกัน ดู อันนี้สุกบ้างข้างล่าง เต็ม ดูข้างล่าง สุกแล้ว สุกแล้วไม่เก็บไปกิน ไม่เก็บไปกินมันก็ตกเน่าหมด ไม่เหลือ ต้องเอาไปกินครับ เก็บไว้เฉยๆ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผม ไม่สุกก็เอาไปกินนะครับผม ทุกคน ชมได้นะครับผม แล้วก็เจอ โอ้ อะไรมากินเนี่ยเต็มหมดเลย กิน โอ้โห กินข้างบนอ่ะ กินข้างบนนี่แน่ โอ้ กินข้างบนนี่ ตัวอะไรนี่มากินเนี่ย โอ้ ตัวอะไรมากินเนี่ย ตรงนี้ ไก่กินมันก็ไม่ใช่ไก่กินนะ ดักไว้เถอะนะ ชมสวนมะม่วงครับ โอ้โห มะม่วงนี่หล่นเต็มเลย สุกก็หล่นเต็มไปหมดเลย เลี้ยงไก่ไว้ไก่ก็กินหมด ดูลูกไหนสุกบ้าง อื้อหือ แมงมันเจาะหัวหมดเลย ดู แมงเจาะหัวหมด หล่นหมด โอ้ แมงเจาะหัวหมด เขามีลูกสุกอะ พวกนี้แมงเจาะหัวหมด โอ้ นี่สุกแต่ว่าแมงเจาะหัวหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับผม ก็พาดูสวนมะม่วงแค่นี้นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ